มอเตอร์ไซค์ใช้อยู่เนี่ยนะครับจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เราล้างรถ พอเราล้างรถเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกชิ้นส่วนพลาสติกสีดำเนี่ยจะกระดำกระด่าง นี่แหละครับปัญหาเดี๋ยววันนี้เรามาแก้ปัญหากัน สวัสดีครับพบกับผมโอ๊ต RS Superbike นะครับเราหายกันไปนี่หลายเดือนเลยนะฮะตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับก็มาในวันนี้เนี่ย มาเจออะไรดีๆที่อยากจะมาฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมหรือว่าท่านไรเดอร์ทั้งท่านไหนก็ตามเนี่ยที่มีมอเตอร์ไซค์ใช้อยู่เนี่ยนะครับจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เราล้างรถ พอเราล้างรถเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกชิ้นส่วนพลาสติกสีดำเนี่ยจะกระดำกระด่าง นี่แหละครับปัญหาเดี๋ยววันนี้เรามาแก้ปัญหากันพอดีเรามาเจอน้ำยาอยู่ตัวหนึ่งนะครับของ liquimoly ซึ่งเป็นน้ำยาที่ผมอยากจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ชมกันมากเลยนะครับว่าน้ำยาตัวนี้มันมีประโยชน์มาก น้ำยาตัวนี้นะครับก็คือน้ำยาพลาสติก Like New นั่นก็คือเป็นน้ำยาที่ฟื้นฟูแล้วก็บำรุงพลาสติกที่มันเป็นชิ้นส่วนพลาสติกสีดำนะฮะที่อยู่บนรถเนี่ย ทั้งหมดเลยคราวนี้ มีของดีก็เลยอยากบอกต่อเดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่า มันดียังไง ไปเดี๋ยวเรามาชมกัน ตัวอย่างของเราคันนี้เนี่ยนะฮะก็คือเจ้าคิวบิก รถคิวบิกคันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะทดสอบชิ้นนี้เลยง่ายๆนะฮะนี่รถใช้จริงของพนักงานที่ร้านเราอะนะครับ ตัวนี้ดูนะท้องหลังเนี่ยดำๆผ้าผืนนี้เราเป็นผ้าชุบน้ำนะครับผ้า ชุบน้ำเราจะเช็ดทำความสะอาดให้ดูก่อน นี่นะ ถึงเราล้างรถเกลี้ยงแล้วก็ตาม มันก็จะ ไม่ได้เกลี้ยงอย่างที่เราคิด นี่เราเช็ด ด้วยผ้าเปียก นั่นก็คือการทำความสะอาดนี่แหละ แล้วเดี๋ยวพอดูนะครับพอเวลามันแห้งเนี่ยมันเป็นยังไงอ่าเราอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ว่าพอเจ้าตัวนี้มันแห้งแล้วเนี่ยเป็นยังไงคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องน้ำยาตัวนี้แล้วกันนะครับน้ำยา ลิควิโมลี่ ตัวพลาสติก Like New ตัวนี้เนี่ย มันจะ เป็นน้ำยาที่ฟื้นฟูแล้วก็บำรุงชิ้นส่วนพลาสติก สีดำนะทั้งหมดเลย โดยตัวน้ำยาเองเนี่ยนะครับก็จะมาในบรรจุภัณฑ์สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งขวด Made in เยอรมัน เราเปิดให้ดูเนี่ยนะครับ ก็จะถูกซีลมาได้อย่างดีนะ ทีนี้เรามาเริ่มดูดูตรงนี้กัน เนี่ยพอเราเช็ด ด้วยผ้าเปียกแล้วนะครับสังเกตนะ พลาสติกสีดำโอเคแหละรถใหม่ๆมันก็ใหม่ดีหรอกแต่พอรถที่ใช้งานไปแล้วอ่ะจากสีดำเนี่ยล้างรถให้เกลี้ยงยังไงก็ตามอ่ะ มันจะดำมันจะด่าง มันจะซีดด่าง อ่าเนี่ยแห้งหมดแล้วมันจะซีดด่าง เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบน้ำยาให้เพื่อนๆผู้ชมได้ดูกันว่าเราทดสอบครึ่งหนึ่งเป็นอย่างไรเอาละ วิธีการใช้งาน เขย่ากระป๋อง นะครับเขย่ากระป๋องเสร็จแล้ว ก็หยดลงบนผ้า ทำไมเราถึงบอกว่าต้องเป็นพลาสติกสีดำเท่านั้นก็ดูน้ำยานะครับ น้ำยาเราจะเป็นสีดำๆอย่างนี้ จึงเหมาะกับการใช้กับพลาสติกสีดำ เอาละ เราจะใช้ให้ดูครึ่งหนึ่งก่อน เราจะทำการชโลมน้ำยานะครับโดยการที่เอาน้ำยาเนี่ยหยดใส่ผ้านะแล้วเราก็ถูไปที่พลาสติกที่เราต้องการบำรุงรักษาแล้วก็ฟื้นฟูเขาเนี่ยให้กลับมาดำเงางามเหมือนเดิมนะครับเรื่อยๆเนี่ยก็วงไปเรื่อยๆนะครับ ตัวพลาสติกเองเนี่ยถ้ามันมีความโทรมมากยกตัวอย่างเช่นคันนี้นะครับเราอาจจะต้องทำการชโลมน้ำยาเนี่ยซ้ำไปเรื่อยๆสัก สองถึงสาม รอบนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวพลาสติกเนี่ย เขารับน้ำยาเข้าไปในตัวเนื้อเขาเนี่ยมากขึ้นนะฮะอาจจะต้องลงซ้ำไปเรื่อยๆสัก สองถึงสาม ที เนี่ยนี่เราก็จะลงให้ดูนะ ครึ่งหนึ่งเราลง ถูไปเรื่อยๆ ถูไปเรื่อยๆ นะครับ ดูนะ เนี่ย น้ำยาที่เราชโลมลงไปนะครับสัก สองถึงสาม รอบตรงนี้นะฮะหลังจากที่เรา ลงน้ำยาไปเรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งล้างรถนะครับ ให้น้ำยาเนี่ยมันซึมเข้าไปแล้วก็เกาะอยู่ในตัวพื้นผิวพลาสติกเนี่ย สักประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงก่อน แล้วเราค่อยล้างรถนะครับ แต่ถ้าโดยเบื้องต้นเนี่ยเนี่ยหลังจากที่เราชโลมน้ำยาไปแล้วนะครับถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆ น้ำยาเนี่ยจะเริ่มซึมเข้าไปสังเกตดูนะฮะสองฝั่งเนี่ย ที่เราชโลมไว้เนี่ยเทียบกับฝั่งที่เราไม่ได้ชโลม หรือว่าไม่ได้ทาน้ำยาก็ดูแล้วกันว่าความใหม่เนี่ยมันต่างกันขนาดไหน ดังนั้นเนี่ยรถถ้าเราใช้งานไปเรื่อยๆและยิ่งถ้ารถที่มีพลาสติกเยอะๆแบบนี้นะฮะ ควรจะบำรุงไว้ อย่างน้อยๆน้ำยาตัวนี้พอทาไปปุ๊บเนี่ยอยู่ประมาณสักสามเดือนแน่ๆอยู่ละ แต่เน้นเลยนะว่าถ้า มันโทรมขนาดนี้เราควรจะต้องลงน้ำยาซ้ำไปสัก สองถึงสาม รอบนะครับ และทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัว คราวนี้รถคุณใหม่แน่นอนล้างรถยังไงก็ยังอยู่แบบนี้นะ แต่มันก็จะหลุดไปเรื่อยๆแต่ใช้เวลานานมากกว่ามันจะหลุดออกไปซึ่งจากที่ผมทดลองเนี่ยสามเดือนได้ครับ กว่ามันจะน้ำยากว่ามันจะหมดสภาพออกไปนะฮะ เดี๋ยวดูนะเอามือถู มือถู ไม่หลุดนะครับไม่มีอะไรติดมือมานะนี่มือผมเลอะ อ่า นี่ ไม่มีอะไรติดมือมานะครับ ลื่นดำเงางามอ่ะผมเอาผ้าแห้งถู นะครับ ปกติดี เอาฝั่งนี้ก็ได้ นะครับฝั่งนี้ถู ปกติดี นี่ น้ำยาซึมเข้าไปเลยที่ตัวพลาสติก เป็นยังไงกันบ้างครับ น้ำยาที่ผมแนะนำน่าใช้นะถ้าสำหรับท่านใดที่มีรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็ได้นะครับก็สามารถซื้อน้ำยาตัวนี้ไปใช้งานได้อันนี้คือเราเห็นว่ามันใช้ได้จริงใช้ได้ดีเราก็เลยมาแนะนำให้ผลิตภัณฑ์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับส่วนจะซื้อที่ไหนไปหาซื้อเอาเองนะฮะหรือจะ inbox มาหาเราก็อันนี้ก็ แล้วแต่สะดวกครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก ลิควิโมลี่ วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ